Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุขคนค่ะ มื้อนี้ค่ะ นี่อาหารชั้นสูงค่ะก้อยมดแดง มากับน้องไอติมคือเก่าคือเก่านี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว สวัสดีพี่น้องแล้ว สวัสดีค่ะ เอาต้องพี่ไอติมต้องพูดเบาๆดัง ๆ นะอ๋อแล้วก็มีอันนี้นิดนึงค่ะพี่น้องแกงหวาย แต่ว่าแกงหวายนี่ก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่ไอติมเคยกินไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย ถ้างั้นเราเราลองดูตักบ่ได้ตักมาหลายค่ะ เพราะว่าอันบ่เคยกินเนาะ เดี๋ยวลองชิมคำหนึ่ง
มันขมนะสำหรับหนูมันขม
เออ มันก็ขมนิดนึงอยู่ แต่มันก็อร่อยได้มันอ้วตัวอยู่ พี่ไอติมชิมไหม เคยชิมแล้วเหรอ
เคยชิมแล้วหนูบอก
อ๋อเคยชิมแล้ว
มันขม
อ่า แล้วก็บัดที่นี่ก็สิมีผักผุนราคา
มี
อัน
อ่ะ
ดอกกระเจียว
แล้วก็ถั่ว
ค่ะนะมากินเบิง อันนี้เอื้อยเฮ็ดให้ค่ะอ่ะพี่ไอติม จิ้มเบิงอืมโอ้ย
Very good.
very good ว่าสั่นแซ่บมาชิโซบ่ได้กินโดนแห้งค่ะ เป็นสิบปีบ่ได้กิน แซ่บอยู่ พี่ไอติมสนใจไหม ผักกะสิมีอันเนี้ย
ใจมา
อันผักว่างกะสิอยู่เอาเอามาจากหน้าบ้านค่ะ มีใบสะระแหน่ แล้วก็อันนี้ผักแพรว พี่ไอติมเคยกินไหมเนี่ย อันนี้หอมนะ
ไม่เคย
กินดู อืม มาเลย อืม ตอนนั้นน่ะ ฟันยังไม่มี ตอนนี้ยิ้มได้แล้ว <laughs> ตอนนั้นอ่ายิ้มออกมาฟันหลอที่ถ่ายกับคุณยาย คลิปหนึ่งนานมาก
เพราะว่าฟันหลุด
ฟันหลุด ตอนนี้อยู่ปอไหนแล้วพี่ไอติม
ปสองค่ะจะขึ้นปสามแล้ว
อืม อืมอันนี้ดอกกระเจียว
Oh my god ใครคิดว่าจะรอด
อืม ตักให้สดหลายๆเลยพี่ไอติม อันนี้ เอื่อยค่ะ ไปแย่มาให้บักพริกหน่วย อืม โอ้ยเผ็ด ทุกอย่างค่ะ อันนี้เอื้อย
ไอ้ยาที่ยาอ่อนจริง
อืมอืมเอื้อยไปแย่ไปแย่มากไข่มดแดง
ชิมหน่อยไม่กล้า ควร อยากเอาเคี้ยวให้เสร็จก่อน
นี่ค่ะ นี่
อะ
โมมคำเดียว อืม
แม่อร่อยตัวใหญ่
อร่อย อร่อยพี่จิม
หมายถึงผักอันนั้นหนูไม่ชอบ
อ๋อ อืม
คำใหญ่คำโตมโหฬาร
ป๊าด เขาเรียกว่าเต็มปากเต็มคำแซ่บเด้อ พี่ไอติมเปิดเทอมเมื่อไหร่
อีกนานอยู่
อีกนานอยู่ และปกติพี่ไอติมเรียนที่ไหนนะ โรงเรียนมาลีอยู่ที่ไหนอ่ะ
กันทะลักค่ะ
กันทรลักษ์ศรีสะเกษค่ะพี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำครับ อืม เผ็ดไหมพี่ไอติม
ไม่ค่อยเผ็ดค่ะ
บ่ค่อยเผ็ดกัดบักพริกหน่อยดีล่ะ
ไม่ชอบ
<laughs> รับรองเผ็ดแน่ อันแกงแกงหวาย
ขมไหม
ขม ขมอำลำ แกงหวายเพิ่นใส่ ใส่หยังแน่นี่ใส่อันใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ใส่อัน ผักหวาน ไม่ใช่ไหม ผักหวานนะ มันก็ขมอยู่นะพี่พี่ไอติมขมอำลำเลย ดู ถ้าสิกินหน่วยนี่คือสิเผ็ดแห้ง เอาเบิ้ง
เลยจ้า แล้วก็กินเลย
เอาเบิ้งว่าคุณยายสิกินเผ็ดบ่
กินถั่วดีกว่า กินถั่วดีกว่า กินเผ็ดได้อยู่แต่ว่าไม่ได้อยากกินแบบเผ็ดแบบเป็นพริกแล้วก็แบบ
อือหือ โอ้ยเผ็ดเผ็ด
หนูเคยนะกินส้มตำจานเดียวแล้วไม่ใส่ข้าว ตำป่า
ดอกกระเจียว
อร่อยไหม
อร่อยอยู่ มันเป็นของที่เราบ่ได้กินตลอดเนาะพี่น้อง ก็คือ อย่างไข่มดแดง
ของหนูได้กินทุกวันเลยเกือบทุกวันเลย
ไม่ ช่วงนี้ มัน ได้กินทุกวันอยู่เพราะว่าเป็นเป็นหน้าวางไข่ของ มดแดง
มะแดง
แต่ตอนนี้ มันเริ่มสิเป็นแม่เป้งมันแล้วเริ่มจะเป็นตัว
ใช่
แต่ว่าตัวมันก็อร่อยนะพี่น้องเพราะว่า ถ้าฝนมันเริ่มตกอะพี่ไอติมมันก็จะ พอพอฤดูแม่เป้งมันมาละ หมดละ ปีหน้าค่อยได้กินเลยไข่มดแดง
อ๋อ
กินปีละครั้ง อืม
ถ้าแบบยายน้อยไม่มานี่ยายออนไม่ได้กินเลย
อืม
เดินทางมาไกลมาก
มาจากไหน
มาจาก มาจากบ้านนาลังกา
ไข่มดแดงมาจากบ้านนาลังกาที่สักเดชครับอืม
มาไกลมาก มาตั้งแต่สี่โมง
อือหือ
สี่โมงเย็น มาถึงที่นี่ประมาณสามทุ่มอ่ะ
สามทุ่มอะไรตีสาม
ตีสามเหรอ
ตีสามสามทุ่มคุณยายยังไม่นอนเลย
เหรอ ขอโทษค่ะ
มาไกล
ไกลจริงค่ะ
เอื่อยเอื่อยไปแย่มาหายเอื่อยยายหน่อยก็ยายนางไปแย่ไข่มดแดงมา ก่อยให้น้องกินพร้อม เอื่อยเฮ็ดกะเพราแซ่บคู่คนครับพี่น้อง
ออย
อร่อย แต่ตอนนี้คือเผ็ดจี๊ดมากเวลาเรากินใส่ใบอันนี้มันก็หอมนะ ใบเออเขาเรียกว่าใบอะ
ผมกินใส่ถั่ว <laughs> กินใส่ถั่วก็อร่อย
อืม
อยากใส่ถั่วก็อร่อย นี่ไงถูกป่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
แซ่บหลาย จัง ยัมมี่
ยำเลย
มาชิสโต เอา
จะรู้สึกโล่งโปร่ง
โล่งๆเขาใช้ผักรองไงพี่ไอติม
โล่งแบบ
อืม
นี่ไงตัวเป้งอยู่ แต่หนูไม่กล้ากิน กินไม่เป็น
ทำไมอ่ะ ตัวเป้งมันต้องคั่วให้มันสุกๆก่อน
เหรอมันถึงจะอร่อย
อืม ใช่
มันถึงจะอร่อย
แต่ไอเนี้ยคือก้อยสดๆเลย
สดก็กินได้
พี่ไอติม
คะ
กินหมดให้มันหมดหมด อืม อร่อย เอ้า อ่ะ เอาช้อนมาเดี๋ยวคุณยายขวดให้
หนูไม่เอาไปอันนี้หนูไม่ชอบ
ไม่เป็นไร ผักกินนิดๆหน่อยๆได้
เอาเดี๋ยวเอาคำนี้
ได้ได้
คำสุดท้าย
เอามามาจิมัก มาสุดไม้สุดท้าย
มาสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เอาชนจ้า
เปรี้ยง
อืม
อืม
อร่อย
กูด
โอเคพี่น้อง ช่วงนี้ผู้สาวเฒ่าบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดค่ะ ยุ่งยุ่งแห้งหลายแต่ว่าเออช่วงนี้น่าจะยังพอน่าสิพอมีเวลาลงคลิปในนิดนึงจังใดกับอย่าลืมผู้ช่องผู้สาวเฒ่าด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ เจอกันคลิปคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันกับพี่ไอติมด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะ
สลังเฮโย